มรถกระบะซิ่ง อี พี สามกันเลยนะคะทุกคน อืมวันนี้มาเล่นรถกระบะซิ่ง อี พี อืม นี่คือรถกระบะนะ อันนี้ก็ผีกระสือนั่นเอง แล้วถ้าผมถ่ายคลิป รถกระบะเสร็จแล้วก็ผมจะถ่ายคลิปผีกระสือนี่นะคะทุกคน อืมแค่นี้นะฮะไหนเกมรถกระบะอยู่ไหน อ้าว เกมรถกระบะหาย อ่าขอโทษนะทุกคน เกมรถกระบะหายอ่ะ ไม่เชื่อเกมรถกระบะหายไม่ได้ เกมรถกระบะมันอยู่ไหน เราต้องหาตรงนี้ต้องโหลดใหม่ โหลดที่แอปนี้ แล้วก็ นี่ค่ะทุกคน เราก็นี่ไง นี่ไงกดเล่นเลย นี่นะทุกคนเราได้มาแล้วเลย นี่เราได้มาแล้วนะทุกคน นี่เราวันนี้เรามาเล่นกัน วันนี้เลยเรามาเล่นตอนนี้เลย เอาไป รถอันนี้ เออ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 วันนี้เราได้ตำรวจเย่เย่เย่ แม่ทำไม เอ้ยเฮียนี่โฆษณานี่ตอแหล เออ ขับจักรยานดู โอ้ผมกัด เท่อะโอ้ โอ้ว้าว โอ้จักรยานทำไมมันแข็งแรงจัง ผมต้อง ดูแล้วว่าต้องไปชนผมต้องเอาขึ้นจักรยาน ไม่ผมต้องไปไม่ต้องเอาคืนแล้ว ไปเรื่องไหนเชี่ยรถนี่ต้องต้องเรื่องไหนต้องมาโดนเย็ดตูดโอเค โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ my god เฮ้ยโอ้ย โอ้ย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 ทำไมมันคุ้นขนาดนี้ อ้วนนะ โอ้ย ที่เขาเลยเหนื่อย เราวิ่งเลย โอ้ เติมพลัง ใช่เราต้องเติมพลัง นี่ทุกคน รู้นี่เลยทุกคนพลังจะหมดแล้ว นี่ เราจะไป ทุกคน เออ มีต้องซื้อต้องซื้อ เออเราก็ไปต่อเราก็ไปทางนี้เลยนี่ไง ขอ นะรู้อ่ะ ก็เลยจะดีไปแล้วก็คืออ๋ออยู่นี่นี่เอง รู้ไหมว่าทางด่านนี้เรียกอะไร นั่นนี่ ก็ต้องหาคนร้ายไม่เจอนะ ก็ต้องหาคนร้ายไม่เจอนะ ทุกคนแล้ววันนี้เราคือต่อไปแล้วเมื่อกี้นี้เรื่องแน่นอนทุกคน เราขับแรงๆกันเลย ไม่เอาขับแรงๆแบบนี้เลย โอ้โหรถขับซิ่งแน่ๆเลยเชื่อแน่โอ้ ต้องมีแน่เลย โอ้ เชื่อแน่ เติมพลัง เออข้างนอกมีเสียงนิดหน่อยนะทุกคน ฮะ เดี๋ยว คนตกออกมาแล้วนะ ไม่คิดจะเดินชนของเพื่อนนะ ฮะ อยากไปกับเพื่อน อยากไปกับเพื่อน อยากไปกับเพื่อนอยากไปกับเพื่อนแบบเพื่อน อยากไปกับเพื่อน อยากไปกับเพื่อน อยากไป กับเพื่อน เออมีเสียงทุกคน เมื่อกี้เราทำนะดูดูทุกคน อืมก็ผมเคยนะคะ เดี๋ยวทุกคน เออ มันไม่ได้คือ เออ เออ อืม ได้คำตอบแล้วทุกคน เมื่อกี้เราแค่เห็นบ้านบ้านเห็นข้างบ้านอะเมื่อกี้อะ แค่ตรงข้าง โอ้ โอ้ แล้วเรากำลังจะโดดขึ้นไป โอ้ ทำไม ทำไม มาใหม่ เสียงตูดเสียงแล้วก็มีทำไมมันจะไม่ใช่เสียงตูด เฮ้ยกระโดดเออทำไม จะโดด จะไปต่อกันทุกคน จะโดดไปมันไม่ใช่ เป็นไรนะเราก็เป็นไรกัน โอ้คนก็แบบอะไร เราต้องดันดัน ดันอืมดันดันเลย ดันไปเลยดันให้มัน ดัน ดันเลยดันเลย ยังไม่หลุดอีกเหรอ เออนี่แค่ไหนกันได้